Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อ Friend Zone สอง Dangerous Area เรื่องราวความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อนรัก โบโย แพรวา นิชาภัทร บูม น้ำตาล ทิพนารี เอิร์ธสิงโท ปราชญา สตั๊ด พลัสเตอร์ พรพิพัฒน์ กับเรื่องราวดราม่าเข้มข้นของความรักที่ไม่ชัดเจน เมื่อ โบโย ที่หลังจากตัดสินใจคบกับ กูด ลี ฐานัฐมาหนึ่งปี แต่เขายังทำกับเธอเหมือนเพื่อนคนหนึ่ง บูม ที่ย้ายเข้ามาอยู่กับต่อเอส ณัฐสิทธิ์ และมีปัญหากับการจัดการกับผู้หญิง ที่เข้ามาใหม่ในชีวิตต่อตั้งแต่เขาเป็นนักร้องดัง ด้าน เอิร์ธ ที่กำลังค้นหาตัวเอง หลังจากลาออกจากงาน และพยายามจัดการชีวิตผู้ที่รู้สึกไม่มั่นคง หลังจากกดดราม่าที่ พี่แซม ณัฐ ศักดาทร ไปนอนกับ สตั๊ด รวมถึงการกลับมาของแฟนเก่าพี่แซม และความสัมพันธ์ระหว่างเขากับ สตั๊ด ที่จะกลับมาเป็นเพื่อนกันแบบเดิมได้ หรือเปล่า ในเมื่อจุดเริ่มต้นมันเกินเพื่อนไปแล้ว และการกลับมาของเพื่อนเก่าอย่าง บิว พรีน รวิสรารัตน์ ที่จะมาปั่นป่วนชีวิตของพวกเขา และพาเราไปรู้เรื่องราวของความสัมพันธ์ของเพื่อนกลุ่มนี้ในอดีต ตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยว่ามันร้าย และแรงขนาดไหน ติดตามชั่วโมงซีรีส์ Friend Zone สอง Dangerous Area ได้ทุกวันศุกร์ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบนาที ทางช่อง ยี่สิบห้า และเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบนาที บน ไลน์ ทีวี ซีรีส์ Friend Zone สอง Dangerous Area เริ่มตอนแรกวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม